On the surface.
เจ๋วเลย ได้ไปล่อนาซีละ ใส่ไป แม่งมาปั๊บพูดเลย ค่อยเดินค่อยเดิน แม่งเอ้ย แม่งเฮ้ยข้างขาว ไปเถอะ ตามพวกนี้ด้วย เดี๋ยวแม่งก็ตัดไอ้นี่ละ ไปดู ลงคุมด้วยน้ำแข็ง เดี๋ยวเอ้ย แค่เสียงกระสุนก็โง่ได้ยินเนี่ย เก็บเสียงแบบ มันเก็บไม่สนิทหรอก แต่ก็ถือว่าเก็บได้ให้อยู่ไกลๆอ่ะ ตรงนี้วะ ห้องมันเก็บเสียงอ่ะ ไม่ไงอะไรวะ ลองใส่ก่อน อะไรข้างบน มา ออก มาพอดีเลย โห ตายหายแล้ว เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เมื่อกี้เผลอเล่นอะไรโง่ๆไป ไม่ค่อยเดินแล้วรอบนี้ ต้องเล่นแบบย่องย่อง ไม่ย่องเนี่ยไม่จะเจ็บตัวแบบเมื่อกี้ ปิดไฟเยอะ
Who's there? Get my ears. It's all covered with ice, so watch out.
ไฟนี่สว่างจริงว่ะ อยู่ในเงามืดไหม
What the? Who's there? Seems like someone.
เหี้ยเต็ม
Hey, what looks like there's... Hey.
ตาดีจังวะ โอ้โห ไม่ไหว ได้เก็บหมดเลย ย่องไม่ได้กูฆ่าแม่งหมด ตัวละ เอาสิมาสิ
Shit! Fucking bats! Let's move!
ลงมาให้หมดเก็บให้หมด เลย
It's all covered with ice, so watch out.
เก็บไปตัวมันยังไม่ได้รู้ อันนั้นยิงตรงนั้นก่อนเลยมันเลยได้ยินไง แตก ฮะ ตาดีจังวะ แสงไฟงงๆแหละไม่สว่างใช่ไหม เอาไหม แตก ไหน ข้างล่าง แตก แตก ไม่อยู่ในบ้านไหน เล็งไม่ได้เลยวิ แตก ล่วง เงียบหมดละรูดของเลย ไปสูดไฟก่อน นี่ไงของเต็ม ข้างบน เจอละ ลงมา รีโหลดจบ เคลียร์ นี่ก็ศพคนปกติอะ นี่ศพนาซี แบบนี้เดียว ดูแบบปลอดภัยกว่า ปล้นมาให้หมด <laughs> ไม่ได้นี่ด้วย ออกซิเจนฟิลเตอร์มาเนี่ย หมดฟิลเตอร์มาดิ เฮ้ย บนอีก แตก เปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน นี่อะไรวะ เปลี่ยนนี่ไม่ได้ พอดีนี่ยังไม่แตก <laughs> แต่ว่ากระจก กระจกหน้าตา หน้ากากยังไม่แตกไง ถ้าหน้าแตกก่อนก็ค่อยให้เปลี่ยนได้ โอ้ นี่โคตรเสี่ยงเลยเมื่อกี้ ถ้าล่วงไปทีเจ็บตัว แบบ fall damage อะ ปืนแล้ววะเนี่ย อ๋อ เอ เค แต่ไม่มีแม็ก <laughs> ก็งงดีหน้าตาเป็นอย่างนั้น เพราะมันไม่เห็นแม็ก มาไหม ตายมึง เราเข้าตึก ช่องไหนดิ นี่ไง ช่องโหว่ เติมไฟก่อน Night Vision งั้นก็ได้ปะทะกันอยู่แล้ว แตกหมด อาราม อารามนั่นแหละ ตายหาเรียบ เออ ง่ายว่ะ นี่อย่างงี้ไม่ง่ายว่ะ เมื่อตอนมาออกมาแรกๆ แม่งตายทั้งโถง ยังมี ยังมี แตก ถอดออก เปิดไฟฉาย เต็ม <laughs> เก็บ เอ เค ติดสกบ กระสุนเต็มแล้ว ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้ อืม ส่วนแมกนัมไม่มีวะ ของเต็มหมด ทางนี้มีอะไรป่ะ ห้องว่าง เราไปดูข้างบนดีกว่าชั้นสาม ปิดไฟอย่าไม่โดนจับได้ ดับ
Shit. Is the second shift coming or what? I'm chilled to the bone. The filter's almost done for, too. My watch.
อุ้ยเงียบ
They're on the commie!
เฮ้เก็บแหลก แตกไปครับโดนลูกซองยัดหน้าเลย แหก ยังไม่ตาย เข็ดเลยทีนี้โหนี้ เก็บ ฟิลเตอร์ น่าไม่มีอะไรละลงล่าง มีอะไรไหม รู้สึกไม่มี ใช่ไม่มีเพราะวันนี้มันเปิดไม่ได้ตอนนั้นมันล็อกไง โดนปิดตายอยู่ ขึ้น เอ้ยดีมอน กากอย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน ไม่ออกล่าแล้วอันตรายอันตราย เออลงแล้วต้องขึ้นใหม่ดิ แย่วะเอ้ย แย่วะแย่วะ เดี๋ยวขึ้นอีกทางหนึ่งก่อน เฮ้ย เอ้ยรีบไป อุ้ยนึกว่า นึกว่าจะเจ็บตัวแล้ว ทางนี้ อุ้ยอุ้ยกับดักเต็ม แหม่ย้อยเกือบละเกือบโดนเต็มๆแล้วไง เพิ่งเห็นแล้ววิ่งเข้าผ่านไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> อะไรยาเยอะอยู่ ศพที่แม่งโดนแดงเมื่อกี้เฮปิด เปิดแม่งวิทยุ เอ้าไม่ใส่อีกเนาะบักไม่หายเลย เอเล่นไปสปอนเซอร์โดยโซนี่ โอเคก็ถอดออกด้วย ตรงนี้มีอะไรไหมก็แค่กระเป๋า เข้าไปทางนู้นไหม น่าจะหมดแล้วมั้งในเวลาเปิดนี้ ไปนี้ต่อ ขึ้นบน อุ้ยแม่งเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วหนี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 เดี๋ยวแม่งมันพาบิน แหมย้อยเกือบอะ ไอ้นี่แม่งจังไรสุดละ เฮ้ยกระสุน พก เอาไงเป็นไอ้กระสุนนี้เหรอเอาไหม reload ไหม แม่งอยู่มันก็จะ reload ของมันเองแบบอย่างเงี้ยกระสุนเปลี่ยนของมันเองอะ ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหมเอามันติดเสร็จกู ระวังไม่ไปดักกูโดนไงละมึง <laughs> รอไปเกือบยี่สิบมันกว่านัดเนี่ย <laughs> โอเคน่าปลอดภัยแล้วแล้วก็ไป ต้องลงอ่ะมันลงที่นี่ไม่ได้ เดี๋ยวกลับที่เดิมมัน ก็ เอาละ โอเค ยังมี ซองให้เก็บเต็ม แล้วก็ลงล่างแหละน่าจะใช่ พอสำรวจข้างบนมันพอแล้ว อะไรเนี่ย มีดกับยาหน้ากากก็เต็มอยู่ ไม่สิไปทางนี้ไม่ได้ ขึ้นบนก่อน อ๋อติดติดติด แม่ย้อย อ๋อนี่จะติดเหล็กเนี่ย แบบนี้เล่นทำมึนหมดละ แล้วลงเนี่ยเหรอ น่าจะใช่มันมีหลุม เฮ้ย เดี๋ยวเราเก็บมันหมดเป็นฟิลเตอร์ ชาร์จไฟก่อน โอเค Night Vision อุ้ยข้างหน้าพอดี แตก โอเคมา เต็มเต็ม แตก ชิว ไป
Stay cool. We'll find you soon.
โอ้ค่อยๆเดินด้วย ค่อยๆหาหัวเพิ่มมาละมาละ เหยื่อเหยื่อ
How about here? Let's look for him.
แตกอีก ยังมีอีกตัวอีกคน
Where the hell is he?
เออ เล่นแบบเซฟว่ารอบเนี้ย ตายเรียบ <laughs> แถวนี้มีอะไรไหมพวกตู้เซฟงี้มีฮะ แต่เปิดไม่ได้ต้องหากุญแจ ถ้ามีแถวนี้จะดีมากเลย แถวไหนวะ <laughs> เพิ่งยิงตายเมื่อกี้ ถ้ามีศพอยู่ในห้องมันจะเห็นมีกุญแจแดงหาง่ายอยู่ ห้องนี้ห้องเซฟ ห้องนี้มีใครตายไหม ห้องสีแดงแบบมันไงแสงมันจะสอดเฉพาะ เห็นนอกบาร์หรือไง อุ๊ย นั่นไงมีคนอีก
Let's look for him.
แตก <laughs> easy อะทีรอบเนี้ย ไม่มีกุญแจแดงแล้ววะ ชาร์จไฟ ถ้ามีก็ช่างแม่งละพอดีเรียไอ้นี่เยอะพอ อะไรวะ นี่ มีนี่อยู่ งั้นพอละ ไปเลย อันนี้ คาที่อะดิ <laughs> โอ้ โคตรเบี่ยงเลยเมื่อกี้ ดับไปไฟอะ มองแม่งโคตรสะท้อนตา ยิงจากไกลๆ เห็นอยู่ มาดิ โคตรจะเหวี่ยงอะเล็งไม่ค่อยถนัดเลย เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนก่อน โดนแดกอะ มาป้องกันตัวเองก่อนมันเล็งกูอะ นั่นไงมันเอากูละไอ้เหี้ย ไอ้พวกนี้มันไม่อยู่ฝั่งทางนั้นมันตีหมดทุกคนอะ ถ้าจะจบทีเดียวต้องเก็บหัว อุ้ยนั่นไงโดนแม่งให้ละ เหี้ย ถ้าตอนนิ่งๆเนี่ยแหละไม่จะเปิดสุด เอาไงเป็นตัวที่ตายยากสุดละ ในบรรดาที่ฆ่ามาหมดอะหมดเดมอนเนี่ยตายยากสุดละ กูเพลละ ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ อาจจะลงที่อื่น นี่ไงตรงนี้เนี่ย คือเซฟ โอเค